โกดังซ่อนผี มีโกดังร้างอยู่ริมถนนสายเก่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะเชื่อว่ามีผีเฮี้ยนอาศัยอยู่ข้างใน คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า แต่ก่อนโกดังนี้เคยเป็นที่เก็บศพไร้ญาติ ก่อนจะถูกปิดตาย คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสามคนท้ากันเข้าไปสำรวจข้างใน พวกเขาใช้ไฟฉายส่องไปทั่ว เห็นลังไม้เรียงรายเต็มโกดัง มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาเหมือนศพเน่า ทันใดนั้น ลังไม้ด้านในสั่นเอง พร้อมเสียงเคาะดัง ตุบ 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 พวกเขาหัวเราะคิดว่าเป็นหนู แต่เมื่อเปิดออกกลับว่างเปล่า ทว่า กลับมีรอยมือเปื้อนเลือดอยู่เต็มฝากล่อง จู่ๆ ไฟฉายก็ดับลง เหลือเพียงความมืด เสียงลากโซ่ดังก้องไปทั่วโกดัง พร้อมเสียงกระซิบ ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของพวกแก เมื่อไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเห็นเงาคนหลายสิบยืนล้อมรอบ ทุกตาแดงก่ำเหมือนแค้นฝังใจ พวกเขากรีดร้องสุดชีวิต วิ่งหนีออกมา โดยสาบานว่าจะไม่มีวันกลับไปเหยียบโกดังนั้นอีก และตั้งแต่นั้นมา โกดังซ่อนผี ก็ยังคงร้างเงียบ แต่เสียงเคาะและกลิ่นศพยังลอยออกมาในทุกคืน ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ